เนาะถามว่าภรรยาที่สามีหย่าหนึ่งตอเลาะ นะซึ่งเป็นตอเลาะรอญะอีเนี่ย ภรรยาที่ถูกสามีหย่าไปหนึ่งตอเลาะซึ่งเป็นการตอเลาะรอญะอีนี้ในช่วงที่นางมีอิดดะห์เนี่ยสามีไม่รอโยพี่น้อง เพราะว่าสามีหย่าหนึ่งตอเลาะ ภรรยาต้องอยู่อิดดะห์สามทีเกลี้ยงถ้าผู้ที่มีเลือดประจำเดือนถ้าไม่เลือดประจำเดือนก็คือ3 เดือน ในระยะ3ทีเกลี้ยงหรือ3 เดือนพี่น้องสามีไม่ทำการรอโยไม่ทำการคืนดี นี่ ปล่อยให้อิดดะห์หมดไปถามว่านางจะแต่งงานกับชายอื่นได้ทันทีหรือไม่ หรือต้องรอให้สามีหย่าให้ครบ3ตอเลาะก่อน ถึงจะแต่งงานกับชายอื่นได้ แล้วหากสามีไม่ยอมหย่าตอเลาะที่สองที่สามเป็นเวลาหลายปีภรรยาจะต้องทำอย่างไร
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 0972779830
อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง ในประเด็นที่พี่น้องถามดังกล่าวนี้ก็คือ เมื่อภรรยาถูกสามีหย่าหนึ่งตอเลาะนี้แน่นอนเหลือเกินต้องอยู่อิดดะห์3ทีเกลี้ยงหรือ3 เดือนเนี่ย ในระยะเวลาดังกล่าวพี่น้องใน3ทีเกลี้ยงถึง3 เดือนเป็นช่วงระยะเวลาที่ชะรอให้สิทธิกับสามีในการ ไปโรโยขึ้นดีต่อภรรยา แต่สมมุติในระยะเวลาดังกล่าวพี่น้อง3 เดือนหรือ3ที่เกลี้ยงเนี่ย สามีไม่โรโย จนกระทั่งภรรยาของเขาปล่อยอิดดะห์ หมดอิดดะห์ นี่ ถ้าเมื่อหมดอิดดะห์พันนี้พี่น้อง สามีไม่โรโย ก็ถือว่าภรรยาขาดจากสามี นะไม่มีเยื่อใยเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นอนุญาตให้ภรรยาแต่งงานกับผู้ชายอื่นได้ นี่แต่งงานกับผู้ชายอื่นได้ หรือมาแต่งงานกับสามีคนนี้และแล้วก็ได้พี่น้องแต่ต้องนิกะห์ใหม่กันไม่ใช่โรโยไม่ใช่คืนดีเลย ต้องนิกะห์อื่น ดังนั้นไม่ต้องรอพี่น้องให้สามีหย่าครั้งที่สองครั้งที่สาม นี่ เมื่อปล่อยอิดดะห์แล้วคือนางเป็นอิสรภาพแล้ว นะจะแต่งงานกับผู้ชายคนไหนก็ได้เนาะหรือจะแต่งงานไม่นิกะห์ไม่กับสามีเขาก็ได้เนาะตกมหาให้มันแพงว่าเดิมแล้วก็ได้ นี่แล้วแต่ผู้หญิงจะทำการตัดสินใจตรงนั้น ดังนั้น สิทธิของผู้ชายที่ชะเราะห์ให้ก็คือตราบใดที่นางยังไม่ปล่อยอิดดะห์ อนุญาตให้สามีทำการรอโยนะเลยค่ะคืนดีได้ วัลลอฮุอาลัม ในประเด็นที่10พี่น้อง ในประเด็นที่10เนี่ย ถัดมาเป็นประเด็นที่พี่น้องถามว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ย แล้วไปบวกกับการเทรดหุ้นเหมือนกันนี่มันที่ผมบอกไปแล้วข้างต้นเนี่ย หลักการศาสนาว่าอย่างไรเนาะเอาสกุลเงินดิจิตอลก่อนพี่น้อง ในสกุลเงินดิจิตอลเนี่ย ที่ดังๆนี่พี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์นะที่เกิดขึ้นมาในปี2009หรือ2552หรือว่าอัลคอยนะอัลคอยบิตคอยแล้วแต่ตั้งชื่อเรียกเลยพี่น้อง เหมือนกับสกุลทั่วไปนี่เลย ที่เราใช้ชีวิตนะบนโลกดุนยาใบนี้ สกุลเงินต่างประเทศมีมากมายพี่น้องสกุลดอลลาร์มั่ง ปอนด์มั่งว่ากันไปเนาะ แต่พอเข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ตนะเข้าไปในโลก ออนไลน์ดังกล่าวนั้นพี่น้อง ก็ไปจ่ายเบี้ยในโลกนู้นแล้ว เนี่ย อาลัมดุนยานะปัจจุบันพี่น้องแตกแขนงไปเป็นอาลัมอินเทอร์เน็ตซะแล้วนะส่วนหนึ่ง ไปซื้อไปขายไปทำธุรกิจไปจับจ่ายใช้สอยนะอยู่ในโลกดังกล่าว แต่สกุลเงินที่ใช้บิตคอยน์มั่งอัลคอยน์มั่งแล้วแต่พี่น้อง เข้าใจในเรื่องราวหลักการตรงนั้น จริงๆแล้วเนี่ยไอ้สกุลเงินดิจิตอลดังกล่าวณปัจจุบันพี่น้อง ยังไม่เป็นที่ถูกยอมรับ นะรัฐบาลไหนๆก็ยังไม่ให้การยอมรับ นี่ แล้วก็สกุลเงินดิจิตอลนี่ไม่มีผู้ทำหน้าที่ที่คอยควบคุม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรัฐบาลหรือธนาคารกลาง นะที่สามารถสร้างหรือส่งผลต่ออุปสงค์อุปทานต่างๆไม่มีได้ทั้งสิ้น มันอยู่ในความสุ่มเสี่ยงทั้งหมดพี่น้อง เพราะฉะนั้นณตอนนี้สรุปว่า ยังไม่อนุญาตให้เราทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆโดยใช้สกุลเงินดังกล่าว แต่ถ้าอนาคตพี่น้อง หลายๆรัฐบาลในโลกนี้ ถ้าเขาให้การยอมรับเขามีการค้ำประกันเขามีการดูแล นะถ้าถึงอนาคตตอนนั้นอินชาอัลลอฮ์นะเป็นที่อนุญาตและให้กระทำได้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงมีอะไรต่างๆมากมายเนาะซึ่งไม่อนุญาตให้กระทำตรงนั้น และอีกอย่างในสกุลเงินดิจิตอลรู้สึกว่า นะถ้าพี่น้องไปค้นหาข้อมูลเลยนะเนาะ รู้สึกว่าก็ยังมีคำปัตวาของสำนักจุฬาที่เขาเคยปัตวาเอาไว้เนาะ วัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดกาเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา 81 เท่านั้น